คืนนี้พวกเจ้าสองคนก็พักอยู่ที่นี่กันก่อนก็แล้วกัน ล็อกประตูเอาไว้ด้วย ปัง อืม จิ้มจิ้ม พรุ่งนี้มีนายใหญ่มาที่นี่ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะหนีออกไปจากที่นี่ด้วยกัน พวกเราวางความขัดข้องใจกันไว้ก่อน แล้วมาร่วมมือกันเป็นอย่างไร เจ้ามีแผนการอย่างไร เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เจ้ากลับลำ ข้าจะยังไม่บอกเจ้าก่อน แต่ว่าพรุ่งนี้ข้ามีแผนการของตนเอง เจ้าแค่ไม่ยื่นมือมาสอดให้เรื่องยุ่งก็เป็นพอ แน่นอน ข้าจะพาเจ้าออกไปจากหมู่บ้านนี้ด้วย เจ้าคิดเห็นว่าอย่างไรกันล่ะ ได้ น่าสนใจ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เจ้าระบบรีบปรากฏตัวออกมา เรียกเข้ามาดึกดื่นค่อนคืนแบบนี้มีเรื่องอะไรกันเหรอ ไม่รู้หรือยังไงว่าช่วงนี้ระบบอยู่ในช่วงอัปเกรดนะ มียาคลายความจริงหรือยาสลบอะไรพวกนี้หรือเปล่า จัดมาให้หน่อยสิ พรุ่งนี้ข้าต้องใช้มันด่วน มีสิ งั้นก็รีบเอาออกมาเร็วเข้า แต่ว่านายท่านท่านไม่มีเงินเลยนะ คะแนนสะสม ศูนย์ ท่านไม่ได้ทำภารกิจมาตั้งนานแล้วด้วย คิดว่าเป็นเพราะฉันไม่อยากทำงานหรือยังไงยะ เป็นเพราะระบบพวกนายต่างหากที่มีปัญหา อีกอย่างหนึ่งว่ากันตามตรงแล้ว ปกติเวลาระบบปิดอัปเดตหรือปรับปรุงจะต้องมีของขวัญชดเชยให้กันนิดๆหน่อยๆไม่ใช่หรือไง ถ้าฉันตายช่วงนี้จะทำยังไงฮะ งั้นนายก็ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะ ดูเหมือนจะมีเหตุผล นายท่านลองหาดูเองก่อนก็แล้วกันนะ ว่ามีของอะไรพอใช้ได้หรือเปล่า ข้าง่วงจะตายแล้วลาก่อน เอ๊ะ <laughs> ขอบใจจ้า ชิ มีแค่สินค้าชั่วคราวเท่านั้น เอ๊ะ ดูเหมือนอันนี้จะใช้ได้นะ นายท่านจะดังนี้จะดังนี้เจ้าค่ะ ฮะ มาสักที องค์รัชทายาทตัวปลอม ไหนขอดูให้ชัดๆซิว่าหน้าตาที่แท้จริงแล้วเป็นยังไงกัน เออ หมอนี่เนี่ยนะรัชทายาท นี่มันไม่สมเหตุสมผลสุดๆ ต่อให้เป็นตัวปลอมอย่างน้อยก็ควรจะหาแบบที่พอไปวัดไปวาได้หน่อยสิ ของแท้เขางดงามดีแบบนี้นะยะ แบบนี้ รู้เอาไว้ด้วย สองคนนี้คือ พวกเจ้าสองคนยังไม่รีบมาปฏิบัตินายท่านอีก นายท่านรอนานแล้ว เพื่อเป็นการต้อนรับการมาถึงของนายท่าน ข้าได้เตรียมระบำร่ายรำไว้ให้ท่านหนึ่งชุด อยากมอบให้นายท่าน หวังว่าท่านจะชมชอบ ดี เข้าไปข้างในเรือนกันดีกว่า นายท่านเจ้าคะ เพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศ การร่ายรำนี้มีไว้สำหรับนายท่านเพียงแค่คนเดียวนะเจ้าคะ โดนใจ เอ๊ะก็ดี งั้นเจ้าก็รออยู่ด้านนอกก็แล้วกัน เจ้าค่ะ เอียดอาร์ต แม่นางจะเริ่มได้หรือยัง แน่นอนเจ้าค่ะ นางคิดจะทำอะไรกันแน่นะ